สุดสุดจริงเลยนะ bet 9ก็จริงนะแต่แตก3รอบติด สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมขันขันเงินแสนนะ วันนี้ผมก็มากับทุนสูงพอสมควรเลยนะครับกับ 3,000 เกือบ 5 ขาดบาทเดียวเท่านั้นนะ โอเค มา return กับเกมโลมากันเลยนะครับอยากจะมาโม้ให้เพื่อนๆฟังนะเดี๋ยวเข้าเกมก่อนเดี๋ยวเข้าเกมก่อน เกมโลมานะครับเกมโลมานะ อยากจะมา return ให้เพื่อนๆดูนะครับผม กลับมากับเกมเซียนเลยนะกลับมากับเกมเซียนตัวเองเลย นี่นะผมเล่นเมื่อคืนนะเดี๋ยวกดเข้าดูใหม่ ผมเล่นเมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนเลยนะที่ไลฟ์สดใน TikTok นะ นี่โบนัสแตก3รอบครับผมเห็นไหมเนี่ยรอบที่1รอบที่2รอบที่3นะ สุดสุดจริงเลยนะ bet 9ก็จริงนะแต่แตก3รอบติด สุดจัดนะครับสุดจัดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ auto นะครับ turbo auto นะ spin กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับกลับมาพูดคุยกันกับเกมโลมานะครับผมกลับมาพูดคุยกัน เกมโลมาช่วงนี้ก็เห็นว่าแตกบ่อยมากเลยนะครับแตกบ่อยมากเลยเห็นเขาลงเฟซลงอะไรเลยนะแล้วก็คนในกลุ่มเขาก็บอก trick กับช่วงเวลาดีๆนะครับ กลุ่มผมก็กลุ่ม @nw88 นะครับผม เข้าไปดู trick ดีๆหรือว่าไปแชร์ประสบการณ์แชร์ trick ดีๆได้นะครับผมมี trick ดีๆมากมายให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับผมในกลุ่มนะไม่ว่าจะแชร์กันเองหรือว่ามีแอดมินแชร์พวก สูตรพวกอะไรให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ spin กันไปยาวๆก่อนนะครับเลิกพูดเรื่องสูตรเรื่องสล็อตเรื่องอะไรก่อนนะ <laughs> โอเค ผมก็จะค่อยๆเพิ่ม bet นะครับแล้วก็ auto เหมือนเดิมนะ auto เหมือนเดิมสัก20หรือ30ดี20แล้วกัน20แล้วกันโอเค ตอนนี้ก็อยู่กับ bet 13.5 นะครับผมโอเค มา spin กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงเวลานะครับช่วงเวลาผมแนะนำนะสักประมาณตี 2ก็ยังดีนะครับผมเห็นคนในกลุ่มเขาว่าตี 2นะผมก็ลองดูนะกับเมื่อคืนที่ไลฟ์สดใน TikTok ไปนะครับใน TikTok ผมก็เสียขันเงินแสนเลยนะเสียขันเงินแสนนะครับผม หรือว่า ติดตามได้อีกช่องทางนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ อ่ะ สปินกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม โอ้โห โล่เกือบเข้านะเมื่อกี้ โล่ไปขี่คอกัน3ตัวนะโอ้โหไปขี่กันทำไมวะ เป็นคุยหรือไง ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ไปไปมามานะ น่าเบื่อจริง โอ้โหโล72นะครับ ผมก็จะพาดูนะว่า bet ไหน auto กำลังมา bet ไหน auto แบบดีนะครับผมในช่วงเวลานี้นะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา ตีสองนะตีสองเหมือนกันนะ ช่วงเวลาตีสองนะครับผมตอนนี้ โอ้โหโล่สวย โหนึกว่าจะเข้า free spin นะครับเพื่อนๆ bet 13นะถือว่าไม่ลดมากนะครับผมไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มนะ ไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่ม ต่อไป bet สัก bet 30นะ bet 30 10ครั้งไหม10ครั้งแล้วกันนะ10ครั้งนะครับลุยกันเลยลุยกันเลย โห bet 30ให้แค่10ไอ้บ้าเอ้ย รอลุ้นโบนัสเหมือนกันนะครับผม แต่โบนัส bet สูงๆเนี่ยหายากพอสมควรอยู่นะครับ ต้องแบบจังหวะดีๆจริงๆนะครับถึงจะออกนะสำหรับ bet สูงนะ ต้องโชคดีมากอะ่ะเพราะว่าของผมเล่น bet ต่ำนะเมื่อวาน เมื่อคืนสิไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อคืน เล่น bet ต่ำมากเลยนะครับ bet 9นะถึงจะ150แตกครับผม ถึงจะออกนะ สปินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ รอดู รอลุ้นโชคชะตาตัวเองนะครับผม ต่อไป bet 45นะครับอีก10แล้วกันอีก10โอเคมา โอ้โห bet 45รอบแรกแตก180นะแตก180จัดว่าเด็ดเนี่ยครับผม องุ่นโอ้ยองุ่นโคตรสวยองุ่นลงอีกไหมโอ้โห มาเรียงขนาดนี้แล้วก็ไม่ให้กันหน่อยนะ โอ้โห 90 สวยอยู่นะ bet 45กำลังดีเลยนะครับ ช่วงเวลาตีสองนะ ตีสองตอนนี้ก็จะตีสองห้านาทีแล้วนะ นี่ 45 สวย ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่นะ แสดงว่าถ้าเล่น bet 42 แล้ว auto ยาวนี่ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ ยังไงเพื่อนๆก็ลอง ไปเล่นกันดูนะครับผม อยากสอบถามพวก trick หรือว่าการปั่นสล็อต หรือว่า พวก trick การดูเขาไพ่บาคาร่าอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้นะครับกับ @nw88 นะครับผมเข้ามาสอบถามได้นะ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยกันนะครับ แชร์ประสบการณ์แชร์โปรโมชั่นดีๆนะ หลายคนถามมาว่าผมเล่นเว็บอะไรนะ ผมเล่นเว็บ 123onx นะครับตอนนี้ โอ้โหโล่สวย แจกันลงไหมอ้าวโหแจกันลายใหญ่สวย 80 นะ แต่ว่า 80 กับ bet 60 นี่ ถือว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผม ถือว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ โอ้โห เป็น 60 เนี่ยลงต่ำมากเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยว 240 นะ 240 อย่าหาว่านะ อย่าหาว่านะ อย่าไปว่าน้องเขานะครับผม bet 60 นี่ยังไม่ค่อย work นะ ยังไม่อยากแนะนำ bet 60 นะ ของผมส่วนมากผมรุ่งกับเลขคี่นะครับผม ส่วนตัวนะ ส่วนตัวอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมรุ่งกับเลขคี่นะ พวก bet 9 bet 13.5 อย่างเงี้ย แล้วก็ 75 อะไรอย่างเงี้ย ถ้า bet สูงก็ 75 อย่างเงี้ย จะโอเคนะครับ bet 150ยังอย่างน้อยทุนต้องสูงมากเลยนะครับ ทุนอย่างน้อยคือ ทิ้งไว้ก่อนเลยสัก 3,000 4,000 นะ bet 150 ถ้าจะเล่นนะ แต่ว่าถ้าแนะนำขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ bet 9 bet 10 อะไรอย่างนี้ก็ สัก 500 ก็กำลังดีนะครับ 500 ก็กำลังดีนะ spin กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเหลือ 3 แล้ว เหลือ 3 แล้วแจกันเข้าสวย 50 บาทเอง ถือว่าไม่ แย่ไหม 75 ได้แค่100 ก็ถือว่าน้อยนะครับผม ถือว่าน้อยนะ คาดหวังมากกว่านี้นะครับผม คาดหวังมากกว่านี้ <laughs> ต่อไป bet 150 แล้วนะครับ อีก 10 spin นะครับ auto 10 spin นะ อันนี้ก็คิดซะว่ามาเล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะ อ้าว 400 โอ้โห สวยงาม สวยงาม อ่ะ ดาบเข้าโอ้โหองุ่นมาขั้นกลางองุ่นขั้นกลางระหว่างเราสองนะ150เข้าทุนอันนี้ก็ไม่เอาโอ้400โอ้400สวยงาม อ่ะ ยังไงโอ้โห โอ้ยโล ได้อยู่ได้อยู่แสดงว่าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้า free spin ว่ะเข้า free spin ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยงงเลย เข้า free spin 150รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันนะรอลุ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลอย่างนี้50 50แล้ว50แล้วนับได้อยู่อีก50 101 101โอ้โห โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ bet 150ให้ผมแค่100เดียวใน free spin 4อันนี้ก็ไม่เอานะครับผมอันนี้ก็ไม่เอา อุ้ย450อันนี้เอา <laughs> อันนี้เอา ยังไงก็คือมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่า bet ไหนช่วงเวลาตี 2กว่าเนี่ยตี 2แล้ว bet ไหน auto ดีนะมาเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันผมก็อยู่กับเว็บ 123onx นะ แล้วตอนนี้ จากทุนผมนะ เสียไป19บาทนะครับเพื่อนๆเสียไป19บาทนะกับ auto เล่นๆนะ auto เล่นๆให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็มีค่ายเกมมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นคาสิโนหรืออะไรนะยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ